皆さんこんにちは สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการเรียนภาษาญี่ปุ่นในวันนี้ รู้สึกว่าคลิปที่ 2 คงตามมาติดๆกับคลิปที่ 1 ดูจากเครื่องแต่งกายของครูแนนแล้วนะคะ ก็ตามกันมาติดๆเลย แต่สำหรับคลิปนี้มีความพิเศษคือไม่ได้มาแค่คนเดียว ไม่ได้มาฉายเดี่ยวแล้วนะคะ ก็มีคนมาเพิ่มความสนุกให้กับการเรียนภาษาญี่ปุ่นของเรา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า 2 คนนี้เขาเป็นใคร ไปพบกับเขาได้เลยค่ะ
皆さんこんにちはวินですよろしくお願いします
คุณครูวินค่ะ
วินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูเอนะคะยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
แน่อ่ะปรบมือ อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนแบบสบายๆเนาะ เป็นแนวพูดคุยกันก่อนแล้วกันเนาะคะ
ใช่
ทุกคนตอนที่เรียนมัธยมเนี่ย ช่วงก่อนที่จะเข้าห้องเรียนอะทำไงบ้าง
เล่น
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 เล่นเล่น
เมาส์กับเพื่อนกระจายเลยป่ะ
ถ้าครูไม่อยู่
กระจาย
กระจาย
ก็คือออกไปเล่นหน้าห้อง
ออกไปเล่นหน้าห้อง แล้วไง
ก็เล่นไง
ก็จะมีลาดราวคนนึงก็จะมีคนดูลาดราวถ้าครูมาก็จะบอกว่าเอ้ยครูมาแล้วแล้วทุกคนก็วิ่งเข้าห้องแล้วก็นั่งที่
เป็นจะ
เรียบร้อย
ส่วนใหญ่เด็กไทยก็จะเป็นแนวประมาณนี้เนาะ
ใช่
อ่า
แล้วพอเข้าไปสถานการณ์ในห้องก็คือทุกคนจะเงียบแล้วก็
เงียบอืม
เงียบ
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
นี่คือสถานการณ์ในการเข้าชั้นเรียนของเด็กไทย แต่ ถ้าจะมองไปลึกๆ เด็กญี่ปุ่นเขาก็จะ standby อยู่ในห้องเรียนเนาะ อาจจะมีออกมาวิ่งเล่นบ้าง
อืมเตรียมพร้อม
แต่ว่าเมื่อถึงเวลาหรือเขาดูเวลาแล้วว่ามันใกล้จะถึงคาบเรียนเขาแล้วเขาก็เข้าไปนั่งเรียน ซึ่งก็เป็นลักษณะเดียวกับเด็กไทยนี่แหละ
ใช่
ก็มีเล่นบ้างก่อนเข้าเรียนแล้วกันเนาะ ต่อมา เมื่อเข้าไปอยู่ในชั้นเรียนแล้ว จะทำไง ครูเดินเข้ามาใช่ปะ ไม่ว่าจะทรงผมยังไงก็แล้วแต่เนาะ
ต้อง
ต้องไม่อาจจะ
ตีกระบังนะ
ไม่ใช่
มีตีกระบังหรือไม่มี
ตี
<laughs>
ตี
กระบัง
ก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่ ทรงผมครูจะเป็นยังไงการแต่งกายครูเป็นยังไง อันนี้ไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นเราก็คือว่าเราจะมีการ ทำความเคารพ ในชั้นเรียนยังไง
เออ
โรงเรียนของวินเป็นยังไงอะ
เนาะถ้าสมมติ ใช่โรงเรียนของครูนะครับก็ จะพูดทำความเอาภาษาไทยเนาะครูภาษาไทยก็นักเรียนยืนตรงปะยืนตรงอืม
ทำความเคารพ
อะไรนะทำความอะไรทำความเคารพแล้วทุกคนในห้องก็จะแบบสวัสดีครับคุณครูแล้วก็นั่งลงก็คือแบบจบเออในภาษาไทยเนาะ
อย่างเช่นของครูเอเป็นยังไง
อืม
ของครูก็คือจะแตกต่างนิดนึงเนาะตรงที่ คือตอนที่หัวหน้าห้องบอกทำความเคารพคือไม่ได้ยืนขึ้นแต่ว่าก็คือนั่งแล้วก็สวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีครับอย่างนี้เออแต่ละโรงเรียนก็คือจะแตกต่างกันเนาะอืม
ใช่
ก็อย่างเช่นภาษาอังกฤษก็ stand up please แล้วก็ทุกคนก็จะยืนขึ้น แล้วก็ทักทายตามช่วงเวลา
เก่งมากจริงๆ
Good morning Good afternoon Good evening ก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แล้วเนี่ย ญี่ปุ่นเขาก็มีวัฒนธรรมเหมือนกันเนาะในการที่
เออเออ อยากรู้เหมือนกัน
ทำความเคารพในชั้นเรียน
ใช่เขาจะพูดยังไงอ่ะ
เขาจะพูดยังไง
เนาะ เอ๊ะ
อืม
ตั้งหมดจึงกึ่งอะไรอย่างงี้ไหม
ตาม เออ
ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่
อันนั้นภาษาไทยไหม
ทุกคนนั่งลงอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็มีเหมือนกันทีนี้เราจะมาดูกันว่า
ใช่
มันเป็นยังไง
อืม
ลักษณะการพูดคุยหรือว่าธรรมเนียมการทำความเคารพของญี่ปุ่นอะเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เขาจะพูดเป็นแบ่งเป็นช่วงเวลาเหมือนอังกฤษไหมคะ
ใช่ก็จาก
อ๋อการทักทาย
ใช่จากคลิปก่อนที่เราพูดไปเนาะเดี๋ยว
อืม
อืม
เราจะมาทบทวนก่อนแล้วกัน
ใช่
เวลาของภาษาญี่ปุ่นในการทักทายแบ่งเป็นกี่ช่วง
กี่ช่วงนะ
เท่าไหร่นะกี่ช่วงนะ
อันจำกันได้ไหม
กี่ช่วงนะ
อ่ะใบให้ละใบให้ละอ่ะ3ช่วงเวลานั่นก็คือเช้ากลางวันแล้วก็เย็น
กี่ช่วงนะ เช้า
เย็น
ตอนเช้าพูดว่าอะไรนะคะครูเอ
โอไฮโอโกไซมัส
ทุกคนพูดพร้อมกันค่ะ ถูกต้องค่ะโอไฮโอโกไซมัสก็คือการทักทายในตอ
เช
นเช้า
เช้า
้า
ต่อมาตอนเที่ยงพูดว่าไงคะครูวิน
ตอนนี้พูดว่าคนนิจิวะ อีกรอบ คนนิจิวะ
แปลว่าสวัสดีตอนเที่ยงทุกคนพูดพร้อมกันค่ะ ถูกต้องค่ะคนนิจิวะก็คือสวัสดีตอนเที่ยงและสุดท้ายนะคะการสวัสดีตอนเย็นนั่นก็คือคมบังวะ
ถูกต้อง
คมบังวะ ฟังอีกรอบนึงแล้วก็พูดตามอีกรอบนะคะคมบังวะ1 2 3คมบังวะทุกคนเยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ นี่ก็เป็นการทักทายเนาะ
อืม
ซึ่งเราเรียนกันไปแล้วก่อนหน้านี้ ขอบคุณภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรแล้วจำได้ไหม
อะไรนะพูดว่าอะไรนะเพิ่งเรียนไป
อา ริ อาริกะอาริกะอาริกะพูดว่าอาริกาโตโกไซมัสพูดพร้อมกันค่ะอาริกาโตโกไซมัส1 2 3อาริกาโตโกไซมัสแล้วก็ถ้าเกิดเหตุผิดพลาดเกิด
ありがとうございますอืม sorry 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 เออ
ก็ต้องมีการขอโทษภาษาญี่ปุ่นพูดว่า
สู่อะไรนะ
สุมิอะไร สุมิอะไร มา
ซู
มาเซมาเซ
มิซูมิรุ
สุมิมาเซนพูดพร้อมกันค่ะสุมิมาเซน สุมิมาเซน ทุกคนเก่งมากจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือการทักทายเนาะเราจะมาใช้ความรู้จากการทักทาย มาใช้ในการเรียนในคลิปนี้เหมือนกันค่ะ ซึ่ง การที่เราจะเรียนในคลิปนี้นั้นเป็นการเรียนในส่วนของการทำความเคารพในชั้นเรียนของคนญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
ใช่ ซึ่งแน่นอนว่าการเรียนในครั้งนี้เราสามารถเอาไปใช้ในห้องเรียนได้
ใช่
แน่นอนอยู่แล้ว
ในการเรียนภาษาญี่ปุ่นของเราที่โรงเรียนนะคะก็สามารถใช้ได้ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนตั้งใจเรียนในคาบนี้นะคะ
ตั้งใจ ใช่
อืม
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน
อืม
ครูเอคะในชั้นเรียนของญี่ปุ่นเริ่มต้นพอเข้าไปปุ๊บเด็กนักเรียนทุก
ค่ะ
ครูเดินเข้ามาครูเดินเข้ามา
คนนั่ง นักเรียนทุกคนนั่งเงียบครูเดินเข้ามาตัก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 แล้วยืนตรง
อืม
เดี๋ยวครูใส่รองเท้าอะไร
อันนี้ รองเท้าส้นสูง
เอารองเท้าสูง
ตักแตกตักแตกเดินมาถึงปุ๊บ
เออ
หน้าห้อง
ค่ะ
หัวหน้าห้องหัวหน้าห้องใช่ไหมคะเขาจะต้องพูดว่าอะไรคะ
อ่าหัวหน้าห้องนะคะก็จะพูดคำว่า อ่ะ
มองเห็นหรือเปล่า
ฮะ เห็นไหมเห็นไหมอ่ะจะพูดว่า
ไหนแล้วอ่านพร้อมกัน
คิริสึ
อ่ะ
อืม
คิริสึพูดพร้อมกันค่ะ1 2 3 เก่งมากค่ะคิริสึซึ่งตอนนี้ขอให้ทุกคนสมมุติว่าตัวเองเป็นหัวหน้าห้อง พูดพร้อมกันก่อนนะคะคิริสึ ทุกคนเก่งมากค่ะแต่ว่าครูเอค่ะคำว่าคิริสึเขามีวิธีการออกเสียงให้เป็นธรรมชาติแบบญี่ปุ่นเขาออกเสียงไงคะ
คำว่าคิริซึนะคะถ้าพูดเร็วๆนะคะเสียงซึตัวสุดท้ายก็คือจะหายไปจะเป็นคิริส คิริสนะคะ
ลองพูดพร้อมกันนะคะ1 2 3เก่งมากค่ะทุกคนโอเคคำว่าคิริสึแปลว่าอะไรคะครูเอ
แปลว่ายืนตรงนะคะ คิริสึยืนตรง
ต่อมาคำที่สองนะคะสำหรับคำที่สองคำนี้สั้นๆง่ายๆได้ใจความ เรอิ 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 พูดพร้อมกันนะคะเรอิ1 2 3เรอิ1 2 3เรอิทุกคนเก่งมากค่ะแต่วิธีการออกเสียงให้เหมือนคนญี่ปุ่นนั้นเขาก็จะพูดเร็วๆอย่างเช่นเรอิเป็นการรวบเสียงให้พูดว่าเรเรเรก็จะกลายเป็นคำว่าเร มันชื่อขนมยี่ห้อหนึ่งนะคะเร นี่ค่ะเป็นการ ออกเสียงแบบญี่ปุ่นซึ่งคำว่าเรแปลว่าทำความเคารพนั่นเองค่ะ
แล้วพอเราเสร็จแล้วเราก็จะ อะไรนะ
กล่าวคำทักทาย
ใช่เป็นการกล่าวคือหลังจากที่หัวหน้าห้องพูดว่าคิริซึเรหลังจากนั้นก่อนที่จะไปถึงช่วงของครูวินทุกคนจะเป็นการกล่าวคำทักทายตามช่วงเวลาถ้าเรียนช่วงเช้าก็ต้องพูดว่าโออะไรนะ ถูกต้องค่ะโอไฮโยโกไซมัส ถ้าเรียนตอนช่วงเที่ยงก็คือหลังจากเที่ยงมาจนถึงช่วงบ่ายก็ต้องพูดว่า ถูกต้องค่ะคนนิจิวะใช่แล้วก็ต้องพูดว่าคนนิจิวะนั่นเองค่ะ ซึ่ง หลังจากนั้น ก็จะเป็นในส่วนของครูวิน
ใช่ครับก็คือเราทำการทักทายอาจารย์ไปแล้วเราก็ต้องยืนอยู่ใช่ไหม แล้วจะต้องนั่งหรือเปล่าในการเราต้องนั่งเรียนใช่ไหมเราจะมายืนเรียนก็ไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหมเราก็จะมีคำศัพท์คำหนึ่งที่ หัวหน้าห้องจะใช้เพื่อบอกกับนักเรียนทุกคนนะครับให้นั่งโรงเรียนคือคำนี้เลยมองเห็นกันหรือเปล่า อ่านลองอ่านนะครับ ชักเซคิใช่ไหม อ่านอีกทีนะครับชักเซคิแต่ว่าถ้าเราจะให้แบบดูแบบเป็นอินเตอร์นิดหนึ่ง
ดูเป็นญี่ปุ่น
ใช่ดูเป็นญี่ปุ่นเราก็พูดว่า ชักเซคิ อีกรอบนะครับชักเซคิ ไหนลองพูดพร้อมกันสิ ถูกต้องครับชักเซคิแต่ว่า
ค่ะ
นั่งลงครับก็คือให้ทุกคนในห้องนั่งลงครับ
ค่ะโดยถ้าปกติถ้าเราพูดชักคุเซคิมันก็จะดูเป็นแข็งๆเนาะ
ใช่
ก็เลยรวบเป็นชักเซคินั่นเองค่ะเดี๋ยวจะมาทบทวนกัน อันดับแรกหัวหน้าห้องต้องพูดว่า
คิริส
คิริสทำไง
คิริสต่อมา ก็ต้องพูดว่าเร
เร สมมติเอาอันนี้เป็นคาบเช้าแล้วกัน
เรหลังจากนั้นพูดว่า
นักเรียนในห้องก็ โอไฮโอโกไซมัส
โอไฮโอโกไซมัสเป็นการทักทายเนาะแล้วสุดท้ายก็ต้องบอกให้นั่งลง
หัวหน้าก็จะบอกว่าชักเซคิก็คือ
นั่งลง
โอเค
แต่ทีนี้การทำความเคารพของญี่ปุ่นเขามีรายละเอียดลึกซึ้งนิดหน่อย
ของคนไทย
ถ้าเป็นของคนไทยเราจะต้องพนมมือ หัวหน้าบอกว่าทำความเคารพแล้วเราก็ต้องก้มพร้อมกันแล้วบอกว่า
อ้าวไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
อันนั้นมหาไทย
ไม่ใช่
นี่ก็พูดว่าก้มแล้วก็พูดแล้วก็บอกว่า สวัสดีค่ะ
ครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
ตอนนักเรียนเราก็
พอแล้วจากนั้นก็มือลงแล้วครูก็บอกว่าทุกคนถ้าเป็นโรงเรียนที่ต้องยืนไหว้ก็บอกนั่งลงได้แล้วก็ขอบคุณค่ะคุณครูถูกไหม
เออ
ทีนี้ของญี่ปุ่นเขามีวิธีการทำความเคารพ เดี๋ยวจะให้คุณครูวินและคุณครูเอเป็นสาธิตระหว่างนักเรียนชายแล้วก็นักเรียนหญิงนั่นเองนะคะ
มีความแตกต่างกันเนาะ
มันมีความแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ที่เหมือนกันเลยนั่นก็คือว่าในการยืนทำความเคารพนั้นของญี่ปุ่นนะคะเขาจะมี กริยาท่าทางที่ค่อนข้างที่จะดูเป็นระเบียบดูอ่อนช้อยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็หลังจากพูดคำว่าเร ก็จะมีการโค้งคำนับ โค้งคำนับเงยหน้าขึ้นมาเสร็จก็จะเป็นการพูดทักทาย โค้งลงไป เงยหน้าขึ้นมาก็จะพูดว่าโอไฮโอโกไซมัสหรือว่าคนนิจิวะ หลังจากนั้นหัวหน้าห้องก็จะพูดว่าชักเซกิโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูที่ผู้ชายกันก่อน
ผู้ชายโอเค ก็เรานะครับ ผู้ชายเนาะจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
ตะเข็บ
ตะเข็บกางเกง ก็ให้เอามือนะครับ ไว้ตะเข็บกางเกงทั้งสองข้างเนาะ
รวบมือให้มันติดกัน
เสร็จแล้วนะครับ ก็เห็นหัวคุณไหมเนี่ย
เห็นอยู่
หัว อันนี้ก็
อันนี้หัว
อันนี้พุง
อันนี้ไม่ใช่ตาตุ่มหัวโอเค
<laughs> กัดกันเองโอเค เราเอามือไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็โค้งลงไป45องศานะครับ ดูนะครับ ก็คือเราก็จะเหมือนแบบเอาตามองลงไปที่พื้นด้วยนะครับ ก็เป็นการทำความเคารพอาจารย์ ในคลาสเรียนนะครับอันนี้ผู้ชายไหนลองทำกันทุกคนลองยืนขึ้นนะครับ ผู้ชาย
แถวหลังผู้ชายยืนหน่อยนะครับยืนหน่อยครับผม
45องศาจำเอาไว้แล้วพร้อมกันนะครับขอเลอาจารย์ครูแนน
โอเค
ช่วยพูดว่าเลหน่อย
เร
ก็โค้ง ก็กล่าวคำว่าโอไฮโอโกไซมัสหรือว่าคอนนิจิวะไปตามช่วงระยะเวลานั้นๆนะครับ
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูของผู้หญิงกันว่า
โอเคค่ะ
สำหรับของผู้หญิงนะคะค่อนข้างมีรายละเอียดนิดนึงตรงที่การวางมือเนาะระดับที่วางมือก็คือจะประมาณหัวเข็มขัดเนาะกระโปรงนักเรียนนะคะ ประมาณตรงนี้เนาะแล้วก็ ถ้าคุณครูแนนพูดว่าเลนะคะ ก็จะทำการก้ม 45 องศาเหมือนกันนะคะ
คุณแนนพูด
เร
ค่ะ
และจากนั้นก็จะเป็นการกล่าวคำทักทายตามช่วงเวลานั่นเองค่ะ เดี๋ยวสาวๆลองยืนพร้อมกันกับครูเอนะคะ ยืนขึ้น
ค่ะ
ทุกคนในเมื่อทุกคนยืนขึ้นแล้วก็พร้อมแล้วนะคะเอเดี๋ยวจะมา ทำความเคารพพร้อมกัน
ค่ะ
เร ทุกคนทำได้สวยมากจริงๆค่ะ
<laughs> ตบมือให้ตัวเอง
ตบมือให้ตัวเองหน่อย
โอเคคราวนี้เราลองมาแบบทั้งผู้หญิงกับผู้ชายพร้อมกันดีกว่า
โอเคเดี๋ยวคุณจะ
พูดบทสนทนาด้วย
ใช่
โอเค
ที่เงยหน้า
สมมุติว่าตอนนี้เป็นช่วงคาบเช้า
คาบเช้าให้คุณแนนเป็นหัวหน้าห้อง
โอเค
เป็นนักเรียนละกัน
หนึ่งสองเดี๋ยวคุณแนนจะเป็นคนสั่งเดี๋ยวสองคนลองยืนเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันนะคะ
โอเคครับ
คิริซึเร
โอไฮโอโกไซมัส
ชักุเซกิเฮ้เก่งมากค่ะทุกคนปรบมือให้ครูเอและครูวินด้วยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นการทักทาย
ใช่อยากให้ลองทำบ้าง
ในการทำความเคารพในชั้นเรียนเดี๋ยวเราจะลองให้ทำแล้วเดี๋ยวพูดพร้อมกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวคุณแนนจะเป็น
หัวหน้าห้องหัวหน้าห้องต้องลุกไหม
ลุกหัวหน้าห้องต้องลุก
หัวหน้าห้องเป็นผู้หญิงผู้ชาย
หัวหน้าห้องตอนนี้ก็เป็นผู้หญิงไง
โอเค
ต่อยกันเปล่า
ไม่ใช่อย่าไม่ดีเนาะอย่าทำตาม
หัวหน้าห้องต้องเรียบร้อยแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ
ใช่
เพื่อนในห้องโอเคคุณแนนเรียบร้อยอ่ะ หนึ่งสองสามคิริสเรโอไฮโอโกไซมัสชักเซกิเน่ทุกคนทำได้ดีมากครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เนี่ยนะคือทุกคนลองใช่ไหมตอน
อันนี้ลองพร้อมกันเมื่อกี้
ไม่นักเรียนลองหรือเปล่า
ลอง
นักเรียนลองด้วยโอเค
เมื่อกี้ได้ลองพร้อมกันใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ก็เห็นอยู่ว่าลอง
ให้ลองอีกรอบนึงดีกว่า
เดี๋ยวจะลองอีกรอบนึงครั้งนี้คุณครูทั้ง3คนจะไม่ทำเป็นตัวอย่างจะนั่งดูเฉย
เอาแล้วเราให้ครูพูดไหมหรือว่าให้นักเรียน
เดี๋ยวคุณครูจะพูดให้ก่อนรอบนี้
โอเค
ไหมคะ คิริสเรชักเซกิ
ตบมือ
ทุกคนทำได้เก่งมากค่ะ เมื่อกี้ตอนทำพร้อมกันแล้วมีตัวอย่างก็สวยอะแต่พอทำเองก็
สวย
สวยเข้าไปอีกอมยิ้มได้นิดหน่อยนะคะวันนี้ครูไม่ได้ตีกระบัง <laughs> ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องขำโอเคไหมโอเค
ไม่เกี่ยว
นี่เป็นวัฒนธรรมของการทำความเคารพในชั้นเรียนของญี่ปุ่น
ซึ่งถือว่ามันสำคัญมาก
สำคัญ
เรียน
เพราะว่าการที่เราจะเรียนวิชาไหนก็ตามการทำความเคารพอาจารย์ถือเป็นเรื่องงามยามดีอย่างหนึ่งทีนี้สมมุติว่าคาบเรียนดำเนินไปละ จนจะจบ จบแล้วก็ต้องมีความทำความเคารพเหมือนกันถ้าเป็นของไทยก็คือเป็นการกล่าวคำขอบคุณก็เปลี่ยนแค่นิดๆหน่อยๆนั่นก็คือการเปลี่ยนคำทักทายจากสวัสดี เปลี่ยนเป็นคำว่าขอบคุณในภาษาญี่ปุ่นก็เหมือนกันค่ะจากที่เราจะบอกว่าโอไฮโอโกไซมัสคอนนิจิวะคมบังวะเราก็เปลี่ยนเป็นการกล่าวคำขอบคุณนั่นก็คือคำว่าอะไรนะคะ ถูกต้องค่ะอาริกาโตโกไซมัสคำว่าอาริกาโตโกไซมัสเป็นการกล่าวคำขอบคุณนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองตัวอย่างกันก่อนแล้วกันนะคะ ซึ่งคิดว่าการกล่าวคำขอบคุณน่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าทุกคนก็ลองทำแล้วก็คิดว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันก่อน เดี๋ยวพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวดูคุณครูทั้ง3คนเป็นตัวอย่างก่อนอ่ะ คิริส เร อาริกาโตโกไซมัส ชักเซกิง่ายแค่นี้เองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองให้ทุกคนลองทำ
ลองทำตามเนาะลองทำดูลองทำดูเอง
ลองทำดูโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันก่อน ทั้งกับคุณครูแนน คุณครูเอ แล้วก็คุณครูวิน ทั้ง3คนเดี๋ยวจะทำพร้อมกับนักเรียนทุกคนนะคะอ่ะ คิริส เร อาริกาโตโกไซมัส ชักเซกิ